Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the
Welcome to บ้านหนองนาไร่เดียว School.
โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว มีนางสุพรรณิการ์ นาชัยฤทธิ์ เป็นผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทุกรายวิชา ซึ่งการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่สำคัญและจำเป็นเป็นอย่างมาก ซึ่งในการจัดการเรียนการสอน ครูจะเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำและเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย
B B C K D D E A F G
6 วันนะคะ อันนี้คือที่เราเปิดสอนประมาณ 6 วันก็อาจจะเอาไปชดเชยในช่วงที่เราไม่ได้มาในเดือนของตุลาเดือนตุลานั่นแหละ
Morning, everybody. English today is
D the ถูกไหมคะ ถูก Clap your hand for พิมพ์ดาวปรบมือ C K Ready Apple go โอเค ไอวี่ได้ สีแดง dog แปลว่าอะไรคะ What does it mean? สุนัขเก่งมาก ต่อไปคำต่อไปค่ะ คำต่อไปอะไร Hams อะไร Hamster แปลว่าหนู สีเขียว A พี่พลอย A ใครคะสุกี้ very good.
Want to eat? I want to eat noodle. What do you want to eat? I want to eat French fries.
Very good.
You like some? I would like to buy apple. How much are those apple? They are 50 baht a kilo. Here you are. Thank you.
Very good.
E G E E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Very good.
What food do you like?
I like salad.
Very good.
Like
Very good.
Good morning, everybody. My name is Linada Kullat, but you can call me Nam Pet. Morning, everybody. My name is Pascal Pet, but you can call me Im Im. Thank you for watching and listening.